โอ๊ยสู <laughs> บักผีหย่ำยามึงเอ้ย กูกำลังสิแพ็คของไปพ้อคอมเมนต์บักหนึ่ง มันว่าอีหยังวะ อียายเฒ่านี่ กินเสียงดังคือหมากินขี้นี่ว่าซั่นว่า โอ้ย บักผีหย่ำตับมึงเอ้ย กูบ่แม่นผู้ดี กูสิกินเสียงเบา ค่อยๆ กินจั่งใด กูกินก็ต้องมีเสียงดัง คนเฮาก็ต้องมีเสียงดังเวลากินแม่นบ่ บักห่าล้างมึงเอ้ย ฝากพ่อกับแม่มันแหน่เด้อ ไปตบบ้องหูมันจักเทื่อแหน่ คือเลี้ยงเสียข้าวสุกแท้ลูกจั่งซี้แหม บ่รู้จักความ ใหญ่พอปานหยังแล้ว บ่แม่นอยู่ประเทศเฮาเด้ อยู่ฝั่งลาวพุ้น เอฟซีข่อยฝั่งลาวมีบ่ ผู้ใดพ้อหน้ามันฝากตบปากมัน พออายุคนตบนั่นล่ะ คนตบอายุเท่าใดก็ตบปากมันส่ำนั่นล่ะ จะมัน
กินเสียงดัง
กินเสียงดัง
เขาก็ทำคลิปก็ต้องมีเสียงดังแล้วนะ
เออ กูบ่แม่นลูกไฮโซไฮโซที่จะค่อยๆ กิน มันก็ต้องมีเสียงดัง คนเฮาเวลา
ทำคลิปมันก็เป็นคอนเทนต์ ใครจะมากินเสียงดัง ปกติเขาไม่กินเสียงดังใช่ไหม
เออ มันก็ต้องมีเสียงดัง บักอันนี้บ่รู้จักความนี่นี่ ยังเด็กน้อยอยู่แหม
เฉย
เออ ยังเด็กน้อย หมอยกำลังโป่งมากูว่านี่ จะแม่นมึงบ่รู้จักความ พ่อแม่มึงน่ะรู้จักสั่งสอนลูกเด้อ ลูกบักอีห่า ลูกบักห่านี่ <laughs> ว่าแม่มันโลดล่ะ กูสูน เออ มาหาว่ากู กูกำลังสิแพ็คของขาย แพ็คของส่งลูกค้า เลื่อนไปเจอคอมเมนต์ กินส้มตำ กินเสียงดังแท้อียายเฒ่านี่คือหมากินขี้ แม่มึง แม่มึงสิพากินขี้ คันมึงกินขี้ได้มึงก็กินโลด กูบ่กินกับมึงดอก แกงขี้เหล็กกูสะแตกอยู่ หมาสีแม่มันนี่กูสูน <laughs> แต่แม่นมึงบ่รู้จักความ เออ กรรไกรมาเด้อเธอ สูน หากรรไกรบ่พ้อ แล้วก็ไส้กรอกนั่นก็บอกว่าขอเกาะกระแสเขาแหน่เด้อ เขาดัง ซุมอีโลกสวยนั่นก็ว่ากูแซะเขา กูบ่ได้แซะเขา กูสิแซะเขาเฮ็ดหยัง กูก็บอกอยู่ในคลิปก็บอกอยู่ว่า กูขอเกาะกระแสเขาแหน่ เห็นเขาดังกูเลยเกาะ สิแซะหาสะแตกหยัง ก็เว้าถึงซื่อๆ นี่ ซุมมึงนี่จะแม่นโลกสวย บ่แม่นโลกสวยด้วยมือเล่าแล้ว โลกสวยย้อนคำพูดคำจาพวกสูนั่นล่ะ
แซะอะไรเขา ไม่ได้แซะอะไรเขาเลย
ก็ไม่ได้แซะอะไร กูก็บอกอยู่ว่ากูขอเกาะกระแส เพราะกูไม่ดัง เขาดัง
ตลาดบนตลาดล่างก็ไม่เกี่ยวกันไหม
เออ
ก็กินได้ทุกตลาด
ก็กินได้ทุกตลาด มาหาว่ากูแซะเขา บ้านอยู่ท่าแซะเหรอว่าซั่นบ่า ขางับหัวมึงแล้วล่ะ อีผีแกงอย่างมึง จังมึง มึงมาว่ากูคักกูแน่แท้ <laughs> ซุมสูนี่ จังแม่นหลายเรื่องหลายราว กูบ่ได้แซะเขาสู โอ้ย กูตัดไส้กรอกบ่ถืกแล้วกูสูน ย้อนซุมสูนี่ล่ะ จักโลล่ะ เจ้านี่ก็ได้ <laughs> เออ จังแม่นสูก็ได้เนาะ ว่าคักว่าแน่ บ้านอยู่ท่าแซะเหรอ แซะเขาดีจังเลย ว่าจะสั่งไส้กรอกอยู่ ไม่สั่งแล้ว บ่ต้องสั่งสะแตก คันบ่อยากสั่งนั่น อีผีหยามหยางมึง กูบ่เคยเห็นมึงสั่งกูจักเทื่อ มึงสั่งกูตอนไหน ว่าจะสั่งอยู่ เห็นแซะเขาจัง ไม่สั่งแล้ว ว่าซั่นว่า บ่สั่งก็บ่สั่ง ฝากถึงอันบักน้อยๆนำแน่เด้อ ฝากกับพ่อกับแม่มานำ สั่งสอนลูกเต้ามันแน่ เออ อย่าให้ลูกมาลามปามหลาย กูก็เฒ่าก็พ่อกับแม่มันพู้นล่ะ ยายเฒ่า ยายเฒ่า แม่มึงบ่เฒ่า พ่อมึงบ่เฒ่าติ
สร้างของไหม
บักพากยำตับมึง สูนไปแล้วพี่น้อง <laughs> บอกมาแล้วก็สูนอีหลี <laughs> ไปไสล่ะเธอ สูนไปบ่เป็นแล้ว